สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางพี่น้องครับ แกงไข่มดแดงใส่หน่อไม้ฝรั่งพี่น้องครับ เอาใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเนาะ เบิ่งไข่มดแดง โอ้ย มา เอาหน่อไม้ฝรั่งลงก่อน เบิ่งไข่มดแดงจ่ากวางพี่น้อง เดี๋ยว ไข่มดแดงจะใส่สุดท้าย หน่อไม้ฝรั่งลงไปก่อน ปรุงรส น้ำปลาร้านัวๆ แล้วก็ผงชูรส ผงปรุงรสนิดนึง เอา บาดนี้ก็เอาไข่มดแดงลงพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดิ เอเล่พี่น้อง เอเล่ เอา พี่น้องเบิ่งไข่มดแดงเต็มเลย นั่น เรียบร้อยพี่น้องครับ เหลือผักหวาน เดี๋ยวผักหวาน อันเนี้ยเอาใส่สุดท้าย อันนี้คือกันนะครับ เดี๋ยวจะคาวหนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องจะคาวหนึ่ง เอาผักหวานลง โอ้ย ผักหวานกะช่วงเพิ่นกะคักเนาะ ช่วงฤดูกาลของเพิ่นเลย อันนี้กะผักขาพี่น้อง ผักขา เอาใส่จังซี่เลยแหละ <laughs> เอาไปจังวางข้างถาดเอา เอา นี่ เดี๋ยวผมกดลงก่อน นี่ผักขา พูด เอาไปผักอีตู่บัดนี้ หอมๆ พอพี่น้อง เอา เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปใส่ถาดแซ่บๆ นำกันกับจ่ากวาง
มาพี่น้องครับ กว่าสิแล้ว <laughs> มืดพอดี ได้แจ่วมานำพี่น้องมื้อนี้ นี่แจ่วพริก บักพริกจี่ มา มาพี่น้องมา มืดพอดี <laughs> อยากแจ่วกะแซ่บพี่น้อง ไข่มดแดงกับหน่อไม้ฝรั่ง เมนูอาหารชั้นสูง มันแท้ๆ ผักขา พริกใส่น้ำ มันน้อง ยำไปยำไป ปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะพุ่นนี่พี่น้อง ไข่นะ หมด เลิกงานมาแล้วกับข้าวพี่น้องเตรียมไว้ก่อน มันก็มานั่งเฮ็ด มืดพอดี <laughs> แต่ว่าบ้านเช่าจ่ากวางเนี่ย เงียบดีพี่น้องครับ มีบ้านอยู่สามหลังพี่น้อง นะ แกงใส่หน่อไม้ฝรั่งก็แซ่บคือกันพี่น้อง พูด ออกหวานๆ ไข่มดแดงแกงใส่หยังก็แซ่บ
มักขาเนี่ย อันนี้ผักหวานได้บ่เนี่ย ผักหวานก็กำลังแตกดีๆเลย ตั้งแต่จะมีแมงกินนุ่น พี่น้องเอ้ย แต่มันทั้งมันทั้งหวาน หน่อไม้ฝรั่ง
เอาพี่น้องครับ แซ่บๆ กับจ่ากวางมืดๆ ค่ำๆ คือเก่านะครับ ช่วงนี้กะฮ้อนแน่พี่น้อง ส่งสิใกล้ฮอดเดือนเมษาเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิสงกรานต์แล้วนะครับ เมนูช่วงนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไข่มดแดงแน่ บ่ว่าสิเป็นแมงจีนูนนะครับ จักจั่นนะครับ ผสมกันไป มื้อนี้จ่ากวางเอาไข่มดแดงกับตำแจ่วแซ่บๆ นะครับ ฝากพี่น้องช่วงมืดๆ ค่ำๆ เนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ